ผีทะเล ผมอยากเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อน ๆ ฟัง เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ผมเจอกับตัวเองจริง ๆ และทุกครั้งที่นึกถึงก็ยังรู้สึกขนลุกไม่หาย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 2 ปีก่อน ตอนที่ผมกับเพื่อน ๆ ไปเที่ยวทะเลบางแสนกัน พวกเราไปถึงตอนเย็น เล่นน้ำ กินข้าว เดินเล่นริมชายหาดเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไป จนดึก ๆ เพื่อนบางคนก็อยากนั่งต่อริมหาด ผมเลยนั่งเล่นด้วย ตอนนั้นคลื่นซัดเข้ามาเรื่อย ๆ บรรยากาศเงียบสงัด มีแค่เสียงคลื่นกับเสียงลม ขณะที่นั่งอยู่ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวยืนอยู่ไกลๆ ริมน้ำ ผมคิดว่าเป็นนักท่องเที่ยว แต่พอหันไปอีกที กลับไม่เห็นเธอแล้ว ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร จนมีเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ ดังมาพร้อมกับคลื่น ทั้งที่แถวนั้นไม่มีใครเลย ผมกับเพื่อนหันมามองหน้ากัน และตอนนั้นเองผมเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างอยู่ในน้ำ มันเหมือนคนกำลังลอยคว่ำหน้าอยู่กลางทะเล ผมตกใจจนยืนขึ้น แต่เพื่อนบอกว่าไม่เห็นอะไรเลย ผมจ้องไปอีกครั้ง เห็นเป็นเงาดำค่อยๆ ลอยเข้ามาใกล้ฝั่ง หัวใจผมเต้นแรง มือเท้าเฉียบเหยียด อยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ข้างหูว่า ช่วยด้วย เสียงนั้นชัดเจนมาก ทั้งที่รอบตัวไม่มีใครเลย พอหันกลับไป เห็นผู้หญิงชุดขาวคนนั้นยืนอยู่ข้างหลังไม่กี่ก้าว ใบหน้าเละจนจำแทบไม่ได้ น้ำไหลย้อยลงมาตามตัวเหมือนเพิ่งขึ้นจากทะเล ผมสะดุ้งจนแทบวิ่งไม่ออก โชคดีที่เพื่อนรีบคว้าแขนและพากันวิ่งกลับไปที่ถนนใหญ่ หัวใจผมเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา กว่าจะตั้งสติได้ก็เกือบตี 2 แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านแถวนั้นฟัง เขาบอกว่าที่บางแสนเคยมีเหตุการณ์คนจมน้ำบ่อยๆ โดยเฉพาะผู้หญิงที่ถูกคลื่นซัดออกไปแล้วหาไม่เจอ บางคนบอกว่า ผีทะเลจะออกมาเรียกคนลงไปอยู่ด้วย ตั้งแต่นั้นมา เวลาผมไปทะเลตอนกลางคืน จะไม่ยอมนั่งใกล้น้ำอีกเลย แค่เสียงคลื่นซัดมา ก็ทำให้ขนลุกจนรู้สึกเหมือนตัวเองถูกจ้องอยู่ตลอดเวลา ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ